นี่คือลุงซอน ผู้ที่ทำสะอาดดูแลทุกสรรพสิ่ง ทางขยโยกขยะ จูดเผามีแต่แนวสกปรกได้เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยอ้าว มีขวดเบียร์ขวดเหล้าเอาเอามาทิ่มสินี่เด้อหรือกองไว้เด้อ อ้าว นี่แหละผู้ดูแลอ่างตาดไฮตลอดสี่สิบปีนี่เฮ็ดแบบนี้แหละ กับ ลูกน้องคู่ใจหลายโตแล้วก็คืออีจอย <laughs> ลูกน้องนี่เปลี่ยนไปหลายโตแล้วมาอีจอยมากินอาหาร เอาโครงไก่มาให้มึงกินนี่ สั่นหางดิกๆเนาะ อีจอยมันสั่นหางดิกๆนั่นนั่นนั่นเอายืนยืนยืน ยืนขึ้นยืนยืน ยืนได้ไหมโอ้ยหล่นเสือบัดนี้ มากับคนก็หิวคือกันนั่นละอย่าไปเว้า มันก็มีอาหารดีเนาะ เอา บูซื้อพิซซ่ามาให้มันกินแหน่ <laughs> เอากินเข้าไปอีจ้อย สองสุดพวกมึงมือนี่ เห็นได้มันหิว คนก็หิวคือกันนั่นแหละ นี่แหละเขาว่าว่าหาอยู่หากินเนี่ย เกิดมาเพื่ออยู่อยู่มาเพื่อกิน กินแล้วก็ไปขี้ ขี้แล้วก็กินต่อ มีเท่านั้นเกิดมานี่ กินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กินอยู่นี่แหละ ของในโลก เอา ผู้ใดว่าบ่เห็นอยู่บ่เห็นแก่กินนั่น อย่าคุย ลองบ่กินเบิ่งแม่สองมือนี่จะบ่ตายเยียกแดกโลด <laughs> เมฆมืดครึ้ม เงาฝน หล่นในป่า ที่ตาดไฮ งามตาเวลาเห็น มีแต่ลุงซอน ทำสะอาดเช้าจดเย็น ไม่วายเว้น กองขยะ ชำระไป มีแต่คน เอามากิน แล้วไม่เก็บ ลุงซอนก็ เหมือนจะเป็นเหน็บ เก็บจะไม่ไหว ทำไปตามภาษาแก ทำต่อไป เก็บเอาไว้ สกปรกรกลูกตา วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมมาที่ตาดไฮ มาดู ว่าน้ำขึ้นเยอะไหมโอ้นี่นี่คันฝายด้วยนี่ ก็เพียงแต่ปิ่มปิ่ม ยังไม่ได้ท่วมหรอกอีกนานอยู่ แล้วก็ วันนี้ก็คือเมฆฝน เขาบอกว่าจะมีฝนมาแล้ววันนี้นะ แต่สถานที่ที่ผมอยากจะไปก็คือ ตรงข้ามโน่นครับ นี่คือบริเวณที่ เป็นสนามกอล์ฟ ที่ผมมายึดไว้ <laughs> เออโอ้โหมีสนามกอล์ฟส่วนตัวด้วย แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว น้ำขึ้นกว่าเดิมเมื่อวันก่อนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นกว่า ขนาดนี้เลยเนี่ยผมมานั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี้ย แต่ตอนนี้ หมดสิทธิ์แล้วครับ สวยนะ นี่น้ำซึมขึ้นมาจนถึงเนี่ย ปกตินะต้นไม้ต้นนี้นะต้นอะไรเนี่ย ต้นกระแตบ่หรือต้นไฮ มันพันกันอยู่ หินก้อนนี้นะ เด็กๆมันจะมาโดดน้ำตรงนี้แหละต่อมลง เพราะว่ามัน ก็มีเรือเนาะ มีเรือที่ จะข้ามไปแต่เขาก็ใส่โซ่หรอกว่า แล้วตรงนี้เขาก็มา ทำนั่งร้านสำหรับนั่งตีเบ็ด โน่นแหละครับ ข้ามไปฝั่งโน้นโน่นโน่นโน่น เนี่ยนะสนามอันนี้ไม่ใช่สนามกอล์ฟผมนะสนามกอล์ฟผมจมแล้ว ท่านสังเกตดูนะแต่มันจะมี กระท่อม ไม่ใช่กระท่อมสิ เขาเรียกอะไร ที่ คนจะตกปลาเนี่ยเขาจะขึ้นไปเป็นสัญญาตรงนั้นมันเป็นเนินดินนะเป็นโพนจะไป แล้วก็โน่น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  ต้องเดินอ้อมไปฝั่งโน้นนะผมเคยไปกับ ปาริสนะ แล้วที่ตรงนี้นี่ที่ผมไปทำยันแมงป่องไว้นะ ต้นไม้ต้นนี้แหละ ส่วนบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟ น้ำท่วมหมดแล้ว ต้นไม้ที่ผมไปหลบฝน ต้นนี้ ต้นนี้ไปหลบฝนอย่างแรง ส่วนบริเวณนี้น้ำขึ้นหมดแล้ว อ่ะ ก็ตามสภาพนั่นแหละจริงๆมันจะขึ้นได้เยอะกว่านี้อยู่นะ แต่ตอนนี้ว่าจะเดินไปนี่ไม่ได้ละต้องไปเดินอยู่หลัง กระท่อมของลุงซอนละ
Cheer Wandering with Cheer Wanderer.